สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเอิร์ธเองแล้ววันนี้เราก็อยู่กับอ้ำภูมิแล้วก็พี่อินค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Among Us นะคะ โดย Among Us เนี่ยเขามีโหมดใหม่ก็คือ Hide and Seek นั่นเองค่ะ
โหมดใหม่ Hide and Seek โหมดซ่อนหา กฎกติกาการเล่นในโหมด Hide and Seek ผู้เล่นฝั่ง Crewmate หรือลูกเรือ จะต้องทำ quest เพื่อให้เวลาลดเร็วขึ้น และเมื่ออยู่รอดจนหมดเวลา ฝั่ง Crewmate จะเป็นฝ่ายชนะ ฝั่งผู้หาฝั่ง Imposter จะต้องหา Crewmate ให้เจอ และกำจัดให้หมดภายในเวลาที่กำหนด และ Imposter จะเป็นฝ่ายชนะ โดยในโหมดนี้ ผู้เล่น Crewmate จะสามารถหลบในท่อได้โดยมีจำนวนครั้งที่จำกัดเพื่อหลบ Imposter และ Imposter จะมีมุมมองที่แคบลงเพื่อให้ยากต่อการหา ในโหมดนี้ Imposter จะไม่สามารถใช้ท่อได้ เมื่อท้ายเกม Imposter จะได้รับ buff Imposter จะวิ่งเร็วขึ้น จะได้รับแผนที่พิเศษสำหรับตามหาตัวผู้เล่น และจะทราบทิศทางที่ผู้เล่นอยู่
ถ้าเสียงแปลกไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงอากาศเย็นก็เลยจะไม่สบายนิดนึง
บ้านผม บ้านบ้านผมกับเพลงน้ำแข็งก่อนเนี่ย
<laughs> น้ำแข็งเกาะจริงตอนเช้าแบบอุณหภูมิเย็นมาก
ฆาตกร คิวแบบสามารถได้ด้วยว่าอยู่
โอ้ย Purple Guy ได้เป็นน่ะ เฮ้ย
ไม่อยากเป็นแล้วปรับแล้วปรับแล้วปรับให้มุมมองโคตรแคบเลยอะ
จริง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไปไปทำให้
quest อยู่ที่ไหนบ้างนะ quest อยู่ที่ไหนบ้างนะทุกคนทำ quest ด้วยนะ ระวังด้วยระวังด้วยเพราะ
แปลงร่างไม่ได้
ดูสัญญาณเสียงด้วยนะจ๊ะ
หายไปไหนกันเลย มอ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 
มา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 อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย พี่กำลังทำ quest อย่างหมกมุ่นเลย ตั้งใจทำ quest มากค่ะ quest ต่อไปอยู่ตรงนั้น โอเค โอเคกำลังไป จะบอกว่าถ้าอยู่รอดจนจบเวลาเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าชนะนะคะ หรือไม่ถ้าอิมฆ่าหมดก่อนก็นั่นแหละค่ะ อิมชนะ
ใครอยู่ในห้องเป็นเบไหม
ตกใจพี่อิน
เฮ้ย
ใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า
quest ฉันอยู่ที่ไหนอะถ้าถ้าจำไม่ผิด quest อยู่ตรงนี้นะ เอาจำผิดที่
อะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ตายแล้ว มุดท่อเหลือทีเดียวแล้ว
Purple Guy อยู่ ตอนนี้ Purple Guy ตอนนี้มันอยู่ที่ห้องห้องห้อง
ระวังนะทุกคน ตอนนี้พี่มุด โอ้ยตกใจ ตกใจ อุ้ยเสียงใกล้อยู่นะ
ไกลขนาดนี้อยู่ห้อง community แสดงว่าอยู่ห้อง storage แน่เลย storage ใช่ไหม ไม่ใช่แอดมินแอดมินต้องไปเช็คแอดมินที่พี่อยู่อยู่ใกล้อ่ะ
เออแนะนำให้ดูคำว่าซีกนะมันจะบอกว่ามีคนมา
เอ้ยมีคนอยู่ commu มีคนอยู่ commu เหมือนรู้เหมือนรู้มีคนอยู่ commu ใช่ไหมเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอยู่คอมมูอ่ะ พี่ไม่ได้อยู่นะ พี่อยู่ไกลจากคอมมูมาก
เฮ้ย
quest เหลืออีกตั้งเยอะ
มีคน storage สวยมีคนอยู่ storage
อะไรนะ
โอ้ย help me please อุ้ยตกใจโอ้ยลูก
มาอยู่ storage
ใคร เมื่อกี้ใครคนนี้ใครตกใจหมดเลย
ผมเอง
หัวใจจะวาย หัวใจพี่จะวายแล้วลูก
มาพี่มาพี่ผมสองร้อยคิวเว็บมีคนอยู่ weapon สองคนมีคนอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
cafeteria สองโอเค
อ้าวหนีไปหนีไป
ไหนกัน
ไม่รู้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 
ผมรู้
ไม่รู้ว่าทั้งสิ้นไม่รับรู้
ผมรู้ว่า อยู่แถวนี้
ไม่รับรู้ไม่รับรู้ไม่รับรู้ไม่รับเห็นไม่ไม่รับฟังไม่รับฟัง เวลาเหลือเยอะอยู่
ผมหาใครไม่เจอเลยเนี่ยมีคนอยู่แอดมินมีคนอยู่แอดมินเยอะเลยอ่ะสามคนเลยเหรอ
เร็ว สามคนเหรอตรงไหนยังไม่เห็นสามเลย หนีไปลูกภูมิหนีไปภูมิหนีไปหนีไป
หายไปไหนแล้ว
มีท่อใช้ท่อนะลูกแต่ว่าเขาไม่ตามหนูแล้วลูกหนูปล่อยเขาเลยเขาไม่ตามหนูแล้ว
หาย หายไปเร็วจังวะ
หาพี่นะ
เช็คมีคนอยู่ โอ ทู แล้วก็ cafeteria
เฮ้ยเจอินหวัดดีหนูเป็นวิญญาณตามติดเจ๊หนูเป็นวิญญาณนางฟ้าเจ๊หนีไปหนีไปหนีไปทุกคนหนีไปหนีไปหนีไปเนี่ยศพหนูอ่ะน่าน่าเวทนามากเลยศพหนูอ่ะ <laughs> อยู่กันทั้งสองคน
เอ๊ะเจอยากจังวะ
ให้พี่พูดได้ป่ะแบบพูดว่าอะไรแบบนี้ไปอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้
เดี๋ยวพี่
โอ้หมดเวลาแล้วว่ะ
จะหมดเวลาแล้วแต่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าลืมนะอีมันมีมันมี
มี
skill ต่อเวลานะมันมี skill นะหนีไปหนีเร็วหนีหนีเดี๋ยวหัวใจจะแดงแล้วหนีหนี
โลเอนจินเหรอ
หนีอย่าหยุดวิ่งหนีเอือเหลือคนสุดท้าย
พีน
หนีไป
พีน
เจอินเจอิน
มันตก
เจอินเจอินเจอินอย่าเจหนีไปไกล
เดี๋ยวเรา
เราเป็นผีตามติดใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมภูมิ เราเป็นผีตามติดเนาะ เป็นผู้ปกป้อง
น้องผมเล่นด้วยนะพี่เอิร์ธ
ได้เลยครับ อ้ำอ้ำอ้ำปรับห้อง
โอ้มัน เร็วจังวะ
เย้ ชนะ
พี่จะเป็นพี่จะเป็นพี่ฆ่า
สรุป
ไม่ไม่ไม่พี่
ทุกคน
ตาที่แล้วหนูตายคนแรกไง ให้หนูเป็นเถอะ หนูเพิ่งหนูตาย
ไม่ตอนนั้นพี่ตายคนแรกก่อน
หรอ หรอ
ไม่ต้องมีใครเถียงกันหรอกผมเป็นเอง
โอ้ย
อุ๊ย พี่ได้เป็น เอามาดีมาดีเดี๋ยวพี่ไล่เลยอะ
ไปไปไปหนีหนีหนีทำ
แล้ว
quest ทำ quest เดี๋ยวผมทำ quest ดาวน์โหลดก่อนอันตราย
<laughs> จะบอกว่า พร้อมแล้วจ้ะ เป็นอิมที่อู้มาแล้ว ใครอยู่ตรงไหน ใครอยู่ตรงไหน
เบาเบา
ใครอยู่ตรงไหน ใครอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ MedBay ผมอยู่
เบา
MedBay
อยู่เม็ดเบสพี่ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อ พี่วิ่งไล่ไปทีละนิดทีละหน่อยเลย
อยู่แอดมิน
อย่า อย่ามาหลอกกันที่ยาก
ผมอยู่
อย่ามาหลอกกัน
ผมอยู่ห้องไฟต่อไปอยู่
อุ๊บสึ
ไม่ต้องทายโอ้
เห็นนะ ใครอยู่ตรงไหน
ใกล้มากพี่เอิร์ธอยู่ใกล้มากพี่เอิร์ธอยู่ใกล้มาก พี่เอิร์ธอยู่ใกล้มาก
ไม่ต้องมาหลอก
ไม่ไม่ใกล้จริงโอเคฟ้าละอูเหลือง ฟ้าฟ้าฟ้าโอเคไปละ นางไปแล้วนางมาแล้ว นางใกล้มากนางอยู่ห้องไฟ
เออถ้าความเอิร์ธอย่าง
ฉันได้ยินนะจ๊ะ ฉันได้ยินนะจ๊ะ อยู่ตรงไหนกันจ๊ะ ไม่อยู่กันเหรอ
นางมานางมา นางมาหน้าห้อง
ยกไว้
นางอยู่ไหน นางนางนางไม่นางไม่นางเอิร์ธอยู่ไหน
เอ้ยหนีไม่ทันอ่ะ อุ้ยหนีไม่ทันเหรอหนีไม่ทันเหรอ อุ้ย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 
เอ๊ะนางเอิร์ธหายไปละ มากใกล้มากใกล้มากใกล้มาก
เฮ้ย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 พ่อพ่อกาย มา
ไปพี่
จะหลอกพี่ผมจะหลอกหลอนผมจะหลอกหลอน
กำลังการน้ำพีผีไหม
แล้ว ผมเซฟ
พี่เอิร์ธอยู่ห้องเรียนพี่เอิร์ธอยู่ห้อง security
พี่กำลังไล่เลยล่ะ ว้าว เจอใคร เฮ้ย ใครลงท่อน่ะ เฮ้ย ใครลงท่อนะ ภูมิใช่ไหม พี่วาร์ปตรงไหนอ่ะ พี่วิ่งปกติเลยนะโอ้หวัดดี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 เหรอคนสุดท้ายสินะ คนสุดท้ายถ้าจำไม่ผิด ใครน่ะ ว้าว ใคร คนนี้ใครเหรอ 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 คนนี้ใครเหรอ
พี่เอิร์ธขี้เหรอไม่ไม่ไม่ฆ่าใครพี่
<laughs> ทำไมอ่ะ พี่ขอเล่นนิดนึงดิ อนุญาตพี่ได้ไหมล่ะให้เล่นนิดนึงอ่ะ โอ๊ยอย่าอย่าวิ่ง <laughs> เฮ้ย หยุดนะ หยุด อย่าอย่าขยับ นี่ คือ เอฟ บี ไอ อย่าขยับ หยุดอย่าขยับ เอฟ บี ไอ มาแล้ว เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
นี่เขาไม่ได้อยู่นี่
เอฟ บี ไอ หยุดอย่าขยับ หยุด หยุด หยุดนะ บอกว่าอย่าขยับ เจ้าไม่มีทางเลือกแล้ว อย่าขยับนะ อย่าขยับ บอกอย่าขยับ บอกอย่าขยับ งอนได้ไหม
งอมแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่พี่เริ่มประคำละ
งอนได้ไหม อย่าขยับ
ไม่ขยับแล้วตอนเนี้ย
แน่ใจนะว่าไม่ขยับ เจ้าไม่มีทางเลือกนะ
วางได้เลย
ไหนขยับ ขยับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ย
เขาขยับแน่เลย
ขยับอะไร
ก็หาไม่เจอ อย่านานแล้ว
ไปเล่น มิลาน เอช คิว
เมล่า เอช
โอ้ยเล่น
เออล่ะ
คิว
ยากฆาตกรนะเล่นยาก
เพอร์เพลกาย เหมือนโดนสาปแช่งอะ
ไม่ได้เป็น
สาปได้ไหมล่ะ
แปลงร่าง
เรียบร้อย
ฉันจะสาปเธอ
แล้วแบบเนี้ย
อุ๊ยตายละ อุ๊ยตายละ เราไปทำ quest ตรงไหนกันดีทุกคน ตรงนั้นกันไหม ไปตรงนั้นกัน ไปตรงนั้นกัน ตรงนั้นกัน
สาปแช่งโดยพระเจ้า
เจ้าถูกสาปแช่ง อืม อืม
อยู่ไหน
มันเล็ก
ทำ quest
มันมันเล็ก
ทำ quest ก่อน ทำ quest ก่อน ทำ quest ก่อน quest คือหน้าที่ของเรา ใบให้ว่าพี่กำลังวิ่งผ่านป่า
ๆมีใครอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย
ป่าที่ว่าคือป่าปลอม
ป่า มีใครแถวนี้ไหม กำลังหลอนกัญชาหนีคนหนีคนบ้าหลอนกัญชาพี่
แรงมากนะ หล่อนรอเรา หล่อนรอเรา ทำไมอ่ะ ทำไมเดินปากันเลยอ่ะ โอ๊ย ไปดูคนอื่น ไปดูคนอื่นดีกว่า อยู่ไหน
มีคนอยู่ในมีคนอยู่ในแอดมินด้วยเหรอนั่น
Purple Guy Purple Guy มาที่แอดมินแล้วทุกคนหนีไป
ดีมาก มีคนอยู่ห้องต้นไม้
หนีไปลูก หนีไป หนีไปลูก ไม่ว่าจะเป็นใครหนีไป
อยู่ท่อแล้วใช่ไหม
หนีไปไอ้ชมพู
แค่ เร็ว
ชมพูไม่รู้ใครแต่รู้ว่าหนีไปก่อน ปลดปลด
น้องผมเองเลย
ไม่ไม่ไม่ดูแอดมิน
ชมพูชมพู
เรียบร้อย
กรีดร้องแทนเลยอ่ะ แบบหนูไม่กรีดพี่กรีดเอง มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คาเฟ่คาเฟ่
เฮ้ย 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 เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
อีบาคอนี่ต้องมี
มันไม่มีหรอก มันไม่มีใครแอบหรอก
อีบา
มันไม่มีใครแอบ
อีบาคอนี่นะ
เอาแล้ว
หนีไปลูก
ห้อง ห้องทำงานห้องทำงาน
อืม
ห้องของห้องเก็บของ
ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยสักคนเดียวอะ แต่มีวิญญาณนะสองตัว
วิญญาณวิญญาณตามติดชีวิตตู
เนี่ยดูดิศพฉันยังกองอยู่เลย
อู้ศพใครอะศพใครอะ
ศพเราเอง หนีไปลูก พูดลอยๆเฉยๆมันไม่มีใครอยู่เลยเว้ย
ผมสามารถจับพิรุธ พี่เอิร์ธได้
แค่พูดลอยๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
เจอินน่ะ
เหลือผมอีกแล้ว
<laughs> เจอินเป็นวิญญาณด้วยเลย
ใครนะอยู่ ไหน
ไปต่อเลย หนีไป
อืม หนีไปเว้ย
หนีไปลูก
เว้ย
ตาหน้าเปลี่ยน map เราจะเล่น map เดิมสองตาเท่านั้นนะคะ
อุ้ย
อุ๊ย พี่อินเป็นเหรอ
พี่พี่อินผมขอโทษนะพี่อินแต่แต่ผมปรับมุมมองให้แบบโคตรแคบเลยอะ
ไว้แม่เหยียบพี่อินแบบเหยีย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 บ อุ้ยเสียงมาแล้ว หนีไป เรามี quest ที่ไหน เจ๊อย่าแค้นหนูเลยนะ หนูแค่หยอกหยอกเอง อุ้ยไวจัง
ไปไปเร็ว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 
พี่เดิน
พี่อินอยู่แถวนี้
พี่แต่ทำไมทำไมทำไมฆาตกรเดินเร็วกว่าปกติอะ
ใครจุกมาน่ะ ให้มัน balance ไงพี่ผมทำให้มัน balance มากๆเลย
เออ
balance สุดน่ะ
เออมันไม่ balance นะเพราะปกติฆาตกรมันก็เดินเร็วกว่าคนอยู่แล้วมันโคตรเร็วเลยแล้วก็ปาดเห็นไหมมันแตกเร็วมากเลยไม่ balance เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้เดี๋ยวปรับ
เฮ้ย ตรงนี้มีคนตาย ไม่นะ
เฮ้ย อินรู้หมดนะพี่
<laughs> ไม่ด้วย
อุ้ยพี่อินพี่อิน warp ได้
Import warp ได้ตรงไหน
ทำไมพี่อิน warp ได้อ่ะพี่อินขี้โกงอ่ะ
ล่าสุดโดนนะว่าว่าโกงแล้วหนึ่งลาย
เฮ้ยพี่เอิร์ธพี่อิน warp ได้
จริงเหรอ ไม่จริงหรอกเราแค่ปิงเราแค่ปิง
มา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 
พี่อินแค่เดินไวไปหน่อยแค่นั้นเอง อู้ quest เยอะมาก
จริง
อุ้ยตกใจหมดเพราะว่ากาย
อุ้ยโอ้
โอ้โหจะเป็นลม
เจอคนบ้าอะไรปี่เหรอพี่
พี่จะเป็นลมพี่ตกใจพี่นึกว่าพี่อิน
เฮ้ย พี่เอิร์ธอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเมตรพี่เอิร์ธจะเจอพี่อิน
ไม่เห็น แก๊งผี
รีบ
พี่นอนเป็นน่องไก่เลย
ไป
หนีไปพวกพวกไก่อุ้ยมีคนตายตรงนี้
อ้อ
เอือ
ว่าไปทำอะไรวะ
ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะ บ๊ายบาย